รถอะไม่ขาย
ขายแล้ว
ขายแล้ว
เออ
เดี๋ยวลองขับของรถจิโก้หน่อย โกเบ SM ใหม่ไฟแดงเลย 300 ชั่วโมง
300อ่ะ
ไม่ใช่หรอ บอกได้เลยว่าความเร็วแตกต่างจากตัวท็อปมากเลยฮะ ตัว SM นี่ ได้ยินเขาว่าเร็ว เร็วจริงนะครับลองขับแล้วเร็วจริง เร็วกว่าตัวท็อปอีกนะ ตัวท็อปมันจะมีตัวไฟท้ายมีตัวสับ control มี อะไรตัวดูดน้ำมันแบบออโต้แต่ตัวนี้ไม่มีนะ แต่เร็วความเร็วเร็วจริง ลองแล้วเกี่ยวโอ้โหโคตรเร็วเลยสุดยอดเลยโหมด H นี่เร่งเครื่องเหลือไป2 ขีด อุ้ยเร็วจริง น่าใช้รุ่นนี้ อุ้ย300 ชั่วโมงรถจิโก้ โอ้ย เร็วมากเลยอ่ะ ฟืดฟืดฟืดเลยอ่ะ อู้ สุดจัด บล็อกเดิมนะครับเครื่องบล็อกเดิม JO5E-TG 158 ปั๊ม 5V ปั๊มคาวาซากิ K5V เฮ้ยแต่ตัวเดินมันแปลกๆว่ะ ตัวเดินรุ่นใหม่ปะเนี่ย ตัวเดินรุ่นใหม่ปะเนี่ย ไม่มาแล้วมั้ง ฝนตกหนักอ่ะ ฝนตกเยอะ